เปเรสกิออปซิส ดิกูดิอาย เอาไม่แน่ใจว่าเขาเรียกเปเรสเกียหรือเปเรสเกีย ถ้าท่านไหนทราบนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์เป็นความรู้ไว้ให้ออได้นะคะ หนามของเขานะคะ ค่อนข้างที่จะ ถือว่าโหดได้เรื่องเลยค่ะ หนามเล็กๆนี้นะคะ ที่อยู่รอบๆใบ ถ้าปักหรือตำเข้าไปแล้ว ค่อนข้างที่จะเอาออกยากเลยค่ะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้วันนี้ก็จะมีกระถางใช้ปลูก ดินปลูก กาบมะพร้าวสับ และก็ถุงมือค่ะ เห็นหนามของเขาไหมคะ ถุงมืออใช้ทั้งหมด2ชั้นค่ะ เพราะว่าเคยใส่ชั้นเดียวแล้วเอาไม่อยู่ค่ะ ยังไงก็เพื่อนๆอย่าลืมใส่ถุงมือหรือใช้อะไรเพื่อรองจับนะคะ เพราะว่าหนามของเขาค่อนข้างที่จะโหดมากๆเลยค่ะ ทั้งหนามเล็กและหนามน้อยที่อยู่ใต้ใบเขานะคะ ขนาดกิ่งที่อใช้วันนี้จะเป็น ขนาดประมาณ 8 นิ้วนะคะ ที่อจะนำมาใช้ปักชำให้เพื่อนๆดูกันในวันนี้นะคะ วันนี้อจะใช้กาบมะพร้าวสับนะคะ เพื่อใช้รองก้นกระถางค่ะ ป้องกันการดินไหลออกนะคะ ตอนที่รดน้ำ กระถางวันนี้อมีขนาด 2 นิ้วค่ะ ซึ่งก็เล็กมากๆถ้าเทียบกับกิ่งแล้ว แล้วอมีไซส์ใหญ่ประมาณ 2-3 ใบค่ะ เอาไว้ใส่สำหรับหลายๆกิ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกอจะใส่กาบมะพร้าวสับลงไปนะคะ แล้วก็จะใส่ดินลงไปค่ะ อจะพยายามคัดกิ่งที่มีขนาดสั้นแล้วก็เล็กนะคะ เพื่อใช้กับกระถางใบเล็กก่อน พอดีว่าได้กิ่งมาหลายวันแล้วค่ะ แล้วกิ่งก็เริ่มเหี่ยวแล้ว บวกกับที่ว่าอไม่มีเวลาไปหากระถางและที่บ้านอไม่มีดินด้วย ก็เลยจะต้องจำเป็นยื้อชีวิต ของเขาด้วยการนำปลูกลงในไซส์กระถางใบเล็กก่อน พอใส่ดินไปแล้วอก็จะกดให้ดินเขาแน่นๆหน่อยนะคะ เพื่อที่ว่าตอนเรานำไปตั้งไว้หรือว่าตอนที่เรารดน้ำแล้วดินเขาทรุดลง กิ่งจะได้ไม่ล้มลงนะคะ เสร็จแล้วค่ะ 1 กระถาง ดินที่ออใช้ปลูกวันนี้นะคะ จะเป็นดินที่ใช้ปลูกต้นไม้ทั่วไปเลยค่ะ จะไม่ได้ใช้ดินแคคตัสหรือว่าดินผสมปุ๋ยอะไรเลยค่ะ จากที่ออสอบถามความรู้กับพี่ๆเขามานะคะ ตัวกิ่งเปเรสเกียหรือตอเปเรสเกียเนี่ยค่อนข้างที่จะดูแลง่ายค่ะ เลี้ยงไว้ในแดดรำไรได้ แล้วก็เลี้ยงไว้กลางแจ้งก็ได้ค่ะ และดินก็สามารถใช้ดินแบบไหนก็ได้ค่ะ ในการปลูก กระถางไซส์ใหญ่นะคะ ก็ทำขั้นตอนวิธีเดียวกันเลยค่ะ แต่ว่าไซส์ใหญ่ออจะใส่ลงไปหลายๆกิ่งหน่อยนะคะ กิ่งเปเรสเกีย ประโยชน์ของเขานะคะ ก็คือเรานำมาปลูกเพื่อไว้ใช้สำหรับในการกราฟต้นอ่อนของแคคตัสนะคะ จะทำให้ต้นอ่อน ของแคคตัสเนี่ยค่ะ เติบโตค่อนข้างไวค่ะ ส่วนวิธีการดูแลนะคะ ก็จะใช้วิธีเดียวกันกับการดูแลตอกราฟทั่วๆไปเลยค่ะ เดี๋ยวออจะใส่กาบมะพร้าวสับ ลงไปด้วยนะคะ เพื่อเอาไว้ใช้ประคองกิ่งนะคะ ไม่ให้เขาโค่นหรือว่าล้มลงนะคะ เดี๋ยวออจะขอไปทำที่เหลือให้เสร็จก่อนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่รับชมและติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้นะคะ เพื่อแจ้งเตือนชมคลิปต่อๆไปนะคะ และถ้าเพื่อนๆคนไหนมีข้อมูลที่เป็นประโยชน์ สามารถที่จะแชร์หรือว่าแนะนำแบ่งปันกันไว้ได้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ